สวัสดีค่ะ พบกับช่องเชอรี่ ชาแนล เชอรี่กินข้าวเช้าหรือยัง
ยังค่ะพี่เชียร์
หิวหรือยังคะ
หิวแล้วค่ะ
งั้นเรามาหาอะไรทำกินดีกว่าไหม
โอเคค่ะ
เชอรี่อยากกินอะไร
อยากกินสปาเกตตี้ค่ะ
โอเค มีของพอดีเลย งั้นเราเริ่มทำกันเลยไหม
โอเคค่ะ
อันดับแรกเรามาแนะนำวัตถุดิบกันดีกว่า อันนี้นะคะคือเกลือค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ เนยค่ะ
แล้วก็
ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ รสดีค่ะ หมูสับค่ะ มะเขือเทศกับหัวหอมค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ตามมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ใส่เนยลงไปผัดเลยค่ะ
พี่เชียร์ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
พี่เชียร์ต่อไปใส่อะไรคะ
ต่อไปใส่หมูสับค่ะ
โอเคค่ะ
แป๊บนึงนะที่จะผัดเนยให้ละลายก่อน หมูสับมาเลยเชอรี่ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดหมูสับให้สุกเลยนะคะ ผัดหมูสุกแล้วค่ะเชอรี่เอาต้นหอมกับมะเขือเทศมาเลย ผัดนะคะ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันเลยค่ะ
น่ากินมากๆเลยพี่เชียร์
ใช่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ต่อไปเราตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ แล้วก็รสดีครึ่งช้อน แล้วก็ผงนัวครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลช้อนหนึ่งค่ะ ก็ผัดเข้ากันเลยค่ะ
หอมมากๆเลยพี่เชียร์
ใช่ หิวยังคะ
หิวแล้วค่ะ
รอแป๊บนึงนะ แม่ค้ากำลังทำอาหารให้อยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ
พี่เชียร์ค่ะ
ว่าไงคะ
จะใส่เส้นสปาเกตตี้ตอนไหนอะคะ
ตอนผัดเสร็จค่ะ คุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ อร่อยมากๆเลย เอาเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกสุกแล้วมาราดซอสเลยค่ะ
หอมมากเลยค่ะพี่เชียร์
ใช่ น่ากินไหมฝีมือเชียร์
น่ากินค่ะ
ต้องกินเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะ
พร้อมกินยังเชอรี่
พร้อมแล้วค่ะพี่เชียร์
ตามมาดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม แทนฝีมือหนูกับน้องเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ สปาเกตตี้ฝีมือหนูกับน้องน่าทานไหมคะคุณผู้ชม แล้วเรามาเริ่มกินกันเลยเชอรี่
โอเคค่ะพี่เชียร์
โอเค ชิมดูสิฝีมือเชียร์สู้แม่ได้ไหม เป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะพี่เชียร์
อร่อยสู้แม่ได้ไหม
อร่อยสู้แม่ได้เลย
ใช่แล้ว เต็มปากเต็มคำเลยนะ เชอรี่ว่าถาดนี้เราจะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราลองดูเนาะ คุณผู้ชมคิดว่าหนูกับน้องจะกินหมดไหมคะถาดนี้ถาดเบลอเลยเนาะเชอรี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ฝีมือเชียร์อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ส่วนเชอรี่อยากกินอะไรอีกคะ
อยากกินกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
กุ้งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ๆเลยเชอรี่ให้ผู้ชมดู
โอเคค่ะ
นี่ใหญ่แล้วเหรอเนี่ย นี่ค่ะคุณผู้ชม เรียวหัวออกนะเดี๋ยวมันชนนะ อร่อยมากเลยเชอรี่ อร่อยแบบนี้กินเพลินหมดถาดเลยไหมเนี่ยคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยเชอรี่
ใช่ค่ะพี่
เปิดร้านขายเลยไหมเนี่ย
ได้สิคะ
เชอรี่ต้องเป็นลูกมือเชียร์นา อร่อยเหาะไปเลย เลอะไปหมดเลย วันหลังเดี๋ยวเราหาเมนูมาทำอีกเนาะ
ทำใหญ่จ้า
ว้าว นี่เขาถึงเรียกว่าคำใหญ่ๆเชอรี่ ชน กินยังไงให้มันเลอะขนาดนั้นนะฮะ เป็นไงเชอรี่
อร่อยค่ะ
อร่อยเหาะไปเลย ใกล้อิ่มยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
เชอเริ่มรู้สึกอิ่มแล้วเชอรี่ใกล้ยัง
อิ่มแล้วค่ะ พี่ชายเรามาปิดคลิปกันก่อนดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งกินต่อเนาะ
ได้ค่ะ
มา
ถ้าใครอยากเห็นหนูกับพี่ชายมาทำอะไรกันอีก ก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องเชอรี่ ชาแนล ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจผู้อีสานพลัดถิ่นพากินเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย